ซินแสบางท่านได้กล่าวว่า ผู้ที่อาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียม หรือทาวน์เฮาส์ที่ไม่มีประตูหลังบ้าน ไม่มีทางที่จะร่ำรวยได้ แต่ในความเป็นจริง เศรษฐีหลาย ๆ ท่านไม่ได้ร่ำรวยจากการได้อาศัยอยู่ในคฤหาสน์หรืออาศัยอยู่ในบ้านที่ถูกหลักฮวงจุ้ย 100% แม้กระทั่งหลาย ๆ ท่านโดยส่วนมากจะได้อาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียม ตึกแถว หรือทาวน์เฮาส์มาก่อน แล้วเริ่มก่อร่างสร้างตัว เก็บเงินสะสมจนสามารถซื้อบ้านหลังใหม่ได้ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยสนใจในเรื่องฮวงจุ้ยเลย แต่เมื่อได้ย้ายเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหม่ ที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิม การงาน การเงิน สุขภาพ และความสัมพันธ์ในครอบครัว กลับส่งผลที่แย่ลง จนได้สร้างความทุกข์ใจ และเริ่มสงสัย และเริ่มค้นคว้าว่า บ้านหลังใหม่ สร้างผิดหลักฮวงจุ้ยหรือไม่ เมื่อยิ่งค้นคว้าเท่าไหร่ ก็จะเจอแต่ตำหนิของบ้านเราว่าผิดหลักฮวงจุ้ยไปหมด ยิ่งศึกษายิ่งวิตกกังวล จนลืมไปว่า ก่อนหน้านี้ไม่เคยสนใจในเรื่องวิชาฮวงจุ้ยเลย แต่ทำไมชีวิตกลับส่งผลที่ดี จนมีเงินมาซื้อบ้านหลังใหม่ครับ